มาวันนี้ครับผมโกหนุ่ยครับ มากินข้าวกันก่อนไปทำงานเดียว วันนี้ยังยอดกฐินกับแกงคั่วหมูกับผัดมาม่าครับ เอาครับ เพิ่มพลังกันก่อนว่าเจ้า แต่ไม่รู้จะมาได้ตีที่ไปได้วะ มา แกงคั่วหมู ครับผม ใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันให้เยอะๆ นะครับผม จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปออกมาเรื่อยๆ ครับ เอา ยอดกฐิน ผักข้างบ้าน เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาน้อยๆ มันถึงจะอร่อย แกงคั่ว แกงคั่วใส่น้ำปลาอีก แต่ว่าก็ยังตกหลายวันนี้ ทำตา ถ้าลงเม็ดมาไม่มากแต่ว่า แต่น่าจะตกหลายผมว่า นี่ครับ มาม่า มาม่า นี่เป็นมาม่าผัดเอง อันนี้เป็นมาม่าผัดฉ่าเนี่ย กับมาม่าผัดฉ่านี่ เด็กตอนเล็กๆ กัน ลูกบ่าวผมชอบกินมากๆ เลย ผมก็ชอบเหมือนกันเลยว่าเนี่ย ผมก็ชอบมัน ลูกชอบ ผมก็เคยชอบ ผมชอบมาก่อน แล้วก็ลูกก็ชอบเหมือนกันครับ ลูกชายครับ ลูกชายผมครับ ลูกสาวอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราครับผม ลูกผมเป็นลูกครึ่งใต้กับกลาง ครับ ไม่ว่าอยู่ไหนๆ ก็ต้องหลบมากินแกงคั่วบ้านเหมือนเดิมผม แกงส้ม แกงคั่ว ผมกินมาตั้งแต่เด็กๆ แกงพุงปลา แกงไตปลาเนี่ยครับ นี่ครับผม นี่ครับผม มาม่าผัดฉ่าผัดแห้ง นี่ครับ แกงคั่วดูกหมู แล้วก็ผสมกับเนื้อหมู ครับ สำหรับผมครับ โกหนุ่ยครับ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามของผมทุกช่องทางครับผม ไม่ว่าเป็นเฟซบุ๊ก ยูทูบ โกหนุ่ย.ชาแนล แล้วก็ติ๊กต็อก โกหนุ่ยครับผม ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ที่ทุกคนติดตามผมในทุกช่องทางครับ ขอบคุณมากครับผม ผมก็ตั้งใจทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ครับ อาจจะว่ามีทุนมั่งไม่มีมั่งก็พยายามทำคลิปออกมา ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ว่าทำให้ผมได้มีคลิปออกมาเรื่อยๆ ครับ ขอบคุณมากครับ ครับผม โกหนุ่ยครับ ฝากถึงทุกคนนะครับ ที่ว่าทำคลิปใหม่ๆ หรือว่าทำคลิปอาจจะนานแล้ว แต่หลายคนก็ทำตามไม่หายไป บางคนก็หายไปเลย เพราะบางคนต้องอดทนนะครับ ต้องสู้ ต้องทำออกมาเรื่อยๆ ต้องมาเรื่อยๆ แล้วก็มันถึงฝั่งเองนะครับ อย่าทำตามไม่หาย ทำตามไม่หายไป เห็นช่องของเพื่อนไม่เดินผ่าน มีปฏิสัมพันธ์ เราก็ได้เห็นหน้ากัน แล้วก็ช่วยกันดึง ช่วยกันดันครับ ที่ให้ดันให้ขึ้นฟีดแน่นอนครับ แค่ว่าเห็นคลิปเพื่อนไม่เดินผ่าน ที่คอมเมนต์ไว้ กดไลค์ กดแชร์ไว้ ก็ดีครับ แค่นี้ก็ปฏิสัมพันธ์ดีที่สุดครับ ครับผม ผักบ้านๆ ครับ ผมได้กินบ่อยเลย ยอดกระถิน มันยอดเกลี้ยง ลูกเขือ ที่ปลูกเองอดีตปีได้ครับ ตะไคร้ได้ ผมปลูกเองเพ ส่วนมากผมไม่ค่อยซื้อตลาด มันตัวปลูกตัวได้เลยนะครับ เราปลูกเองได้ ถึงกระเทียมปลาวิดเลย ให้พอมีรสชาติ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณทุกๆ อย่างครับ ในช่องทางโซเชียลของผม ที่ทุกคนได้เห็นผม อย่าลืมนะครับ ตามคลิปเป็นครีเอเตอร์ เป็นครีเอเตอร์ ไม่เลื่อนผ่าน มีปฏิสัมพันธ์ไม่เลื่อนผ่าน กดคอมเมนต์ไว้ กดไลค์ไว้ กดแชร์ออกไป จะได้เห็นหน้าทุกคนครับ เดี๋ยวจะได้ให้คุณขึ้นฟีดแน่นอนครับผม อย่าท้อนะครับ ทำคลิป ทำมาเรื่อยๆ ทำมาเรื่อยๆ อย่ายอมแพ้ ขอบคุณมากครับผม